บูล่าทำอาหารวันนี้เราทำอะไรครับ
แกงตำลึง
แกงตำลึง
แกงลูกตำลึง
แกงลูกตำลึง
อืม
ขั้นแรกเราก็จะต้องมา
มาหาตำลึง
<laughs> หาลูกตำลึง
บอยบอยบอยต้องเกี่ยวแล้วล่ะบอยแม่ไม่ถึงไม้มันสั้น
แม่ไม่ถึง อ่ะ เดี๋ยวเราเกี่ยวลูกตำลึงกันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราก็กำลังตามล่าหาลูกตำลึงครับ มีบ้านติดป่ามันก็ ดีเงี้ยแหละ หรือถ้าใครไม่มีป่าก็หาซื้อได้ตามตลาดไม่แพง
ไม่มีอ่ะไม่มี แม่ค้า
และนี่ก็คือลูกตำลึงที่เราเก็บได้ในวันนี้นะ เดี๋ยวไปรวมกับของเก่าที่เก็บวันก่อนก็คงจะพอแกงแล้ว ครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำลูกตำลึงแล้วก็ วิธีแกงกันเลย ลืมบอกไปวันนี้เราจะทำแกงกะทิลูกตำลึงกับปลาย่างนะ โอเคครับ
บอกไม่ถูกนะว่ามันเป็นปลา
หลังจากที่เราเก็บตำลึงมาแล้ว เราก็มาย่างปลาเพื่อเตรียมทำแกง อันนี้ปลาอะไรครับ ไม่รู้
จำไม่ได้ จำไม่ได้จำไม่ได้คือตัวมันใหญ่แล้วมันดีด้วยอร่อย
ก็ นั่นแหละ
เนี่ยปลาขึ้นจากเรือใหม่ๆเลย
ก็ใช้ปลาทะเลนี่แหละเอามาย่าง
เนี่ ยขึ้นจากเรือใหม่ๆเลยเนี่ยแกง
ใช้ปลาทูปลาอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้
ปลาอะไรก็ได้เอามาย่างปลาทะเล
ปลาทะเลอร่อย แต่ที่เราอยู่อย่างนั้นมันไม่ได้น่ากินเหมือนที่เราอยู่เนี่ยขึ้นมาเนี่ยสดสดเป็นๆเลย
เดี๋ยวเราย่างปลาให้เสร็จก็เดี๋ยว
มันมาก
ค่อยมาแกงกัน มาดูส่วนประกอบนะครับ อย่างแรกก็คือลูกตำลึง ทำไงครับ
ทุบ ทุบทุบแล้วก็เอาเม็ดมันออก
ทุบแล้วก็ต้องเอาเม็ดออกด้วย
แล้วก็ขยำขยำเกลือ
เยอะไหมครับ
ขยำเกลือก็แล้วแต่ก็กะกะ
แล้วก็มีกะทิ แล้วก็มีอะไรพริกแกง
น้ำพริกแกงต้องใส่กระชายด้วย
ใส่กระชายด้วย แล้วก็สุดท้ายคือปลาย่างที่ย่างไว้เมื่อวาน
แล้วก็แกงก็ต้องใส่ใบมะกรูดด้วย
มะกรูดด้วย แล้วก็เอาปลามาแกะอย่างนี้
แกะเอากลางออกให้หมด
เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลย วิธีทำ เอากะทิใส่กระทะ แล้วก็ใส่พริกแกง
ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย ไม่ชอบเผ็ดก็น้อยหน่อย ตั้ง อันนี้ต้องหวานเค็มแกงนี้ ต้องออกหวานออกเค็ม
รสหวานเค็ม อันนี้ใช้น้ำคลุกคลิกแค่นี้ครับ
เดี๋ยวสิ
ถามดู
นี่น้ำพริกแกงเราล้างตำแล้วล้างก้นครกไว้เสียดายเสียดาย ไม่ได้ อ่ะนี่ไงบอย เนี่ยอันเนี้ยเอาล้างก้นกล่องน้ำกะทิล้างก้นกล่องเอาใส่เข้าไป แล้วก็ยังต้องใส่อีกไม่ใช่แค่นั้น แม่ทำอะไรน้อยๆไม่ได้กับข้าว ตัวไม่พอกิน แกงคั่วสับปะรดนี่ไม่เคยได้เก็บไว้เลย ชอบ ตำลึงนะต้องนานหน่อยเพราะมันสุกยาก พอซื้อมาให้โล60ก็บอกเขาไม่เคยเห็นเลย พอถามก็ดู นานๆเจอเจ้านั้น
พอน้ำแกงเดือดแล้วเราก็ใส่
ใส่ตำลึง
ตำลึงลงไป
2 โลหาเก็บได้ทั้งหมดเท่าไหร่
ตำลึงต้องเคี่ยวนานหน่อยนะครับกว่ามันจะสุก เดี๋ยวเราเคี่ยวตำลึงไปเรื่อยๆก่อนลูกตำลึง
ขาวไปหน่อยนึงเพราะว่าเราไม่ใส่ชูรสเนี่ย
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว
นิดนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย
เราแกงปลาใส่น้ำปลาได้
ซีอิ๊วขาวน้ำปลา
เออบอยไปเอาน้ำตาลให้แม่ต้องใส่น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ไป เออในตู้เย็น
เดี๋ยวเราไปเอาน้ำตาลปี๊บ
แค่นั้น
เนื่องจากตำลึงน้อยเราก็เลยใช้ถั่วฝักยาวมาผสมด้วย เมื่อกี้ปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาแล้วเอ้ยอะไรวะ ซีอิ๊วขาวกับน้ำปลา แล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหน่อย
ใส่น้ำตาล ไม่หน่อยอ่ะต้องหวานนำ หวานนำเค็มนำ เดี๋ยวทำกะปิทุกคั่วเดี๋ยวจะให้ผ่า ต้องใช้มะพร้าวลูกมาขูดเอาเอง
จากนั้นก็
อันนี้เราก็ใส่ปลาที่เราแกะไว้
ใส่ปลาย่างที่แกะไว้ลงไป เมนูนี้ชื่ออะไรครับ
แกงปลาย่างตำลึง
แกงปลาย่างกับลูกตำลึง มีกะทิไหมแกงกะทิปลาย่างลูกตำลึง
ก็ใช่
<laughs>
คนบ้านๆนะเขากินคนในกรุงกินไม่เป็น เนี่ยผักที่มันปลอดสารพิษเนี่ยเรากินเข้าไปแต่มันกินได้
อันนี้ก็เราก็ เคี่ยวอีกนานไหมครับถ้าใส่ปลาแล้ว
พอพักหนึ่งให้ถั่วสุก
ให้ถั่วสุก ลูกตำลึงนี่สรรพคุณมากมายครับก็เป็นยาระบาย อะไรด้วยนะถ้าใครไม่เคยทานเนี่ยลองหามาทานดู อร่อย
หายาก
ผัดเผ็ดอะไรก็ได้หลายอย่าง
หายาก เดี๋ยวใส่หัวกะทิไป
แม่ชิมแล้วบอกอร่อย เดี๋ยวเรา เคี่ยวสักพักมันก็ใส่ใบมะกรูดแล้วก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใส่แล้วใบมะกรูด
เอาใส่แล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวก็ ทำอะไรรอให้เข้าที่อีกนิดนึงแล้วก็ใส่หัวกะทิ
บอยต้อง บอยต้องเน้นเขาว่าไม่เป็นไรกะทินี่มันไม่แตกมันบอยต้องเน้นเขาว่าไอ้นี่ ว่า น้ำพริกแกงต้องใส่กระชาย
ที่เน้นเลยก็คือพริกแกงต้องใส่กระชาย แบบเมนูที่แล้วเลยนะก็ไอ้น้ำพริกห่อหมกนะใช่ไหม
ใช่ น้ำพริกอย่างเดียวกันกับน้ำพริกห่อหมกเนี่ยเหลือจากน้ำพริกห่อหมก เก็บไว้เก็บ
ก็เสร็จกันไปอีกหนึ่งเมนูแล้วครับสำหรับแกงกะทิลูกตำลึงกับปลาย่างนะที่เราอุตส่าห์ ไปเก็บลูกตำลึงมานะช่วงนี้มันเพิ่งออกดอกลูกมันก็เลยมีน้อยนะครับเราก็เลยต้องใช้ถั่วป่นไปด้วยนะเป็นอีกหนึ่งเมนู สูตรโบราณเลยที่ หาทานไม่ได้ที่ไหนหรอกนอกจากทำกินเองนะครับอร่อยมีคุณค่าทางอาหาร สูงนะทั้งจากปลาจากลูกตำลึงจากถั่วแล้วก็ รสชาติเข้มข้นด้วยนะอร่อยมากนะครับก็ถ้าใครอยากลอง ทานก็ต้องทำกินเองนะครับเมนูนี้เอามาแนะนำกันนะสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ